Perfect timing.
เรียบร้อย
Not enough magnetism.
มาอีกตัว
Let the storm of metal rage.
นู่นเนี่ยเดี๋ยวแล้ว
More magnetism is required.
เอ้ยไปห่างดิ อีตัวนี้จะตายแล้ว
อืมนี่
อีตัวหลังจะตายแล้ว Darick
You would have had a chance.
นู่นมาสองมาสองหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ตัวหนึ่งมาเอ้ยอีกคู่หนึ่งมาเหรอ
เออ มาตรงนี้ดิมาตรงนี้เออ เออนั่นแหละ ตีเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาแล้วมา
งงงง
เวช็อต
งงเลย
เฮ้ยวงเลยเนี่ย
ไหนไหน
เอามันก่อนเอา
ไอ้ลูกี้ลูกี้ลูกี้
ไอ้ตัวนู้นก่อนนะ
อะไรวงเหรอ ไม่ใช่ดิ
งงลูกชิ้นบอก
ฮะ
พันพันอยู่พันอยู่ตายเอาจบ
เอาอันตีแล้วนะไปทำ สวย
I cannot
อ๋อ
หมดเลยหมดเลย
abide cracks in my armor.
ที่ยื้อได้นานเพราะเกาะทองนะเนี่ย
มันหล่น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 
ไม่อะพอสนุกชาร์จเนี่ย
เอาไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน
ไม่งั้นล้มอ่ะ
โอเค
ลงมาลงมาลงมา มีได้อยู่ในวง มันเห็นเหรอ มาแล้วมาแล้ว นี่ได้ป่าวะวง นี่มาแล้วทางขวา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันยิงอยู่ข้างบนไปเก็บตัวบนไม่เซลยิงนั่นไงเห็นปะ
There's danger nearby.
จะรอก่อนรอให้มันอันติก่อนก็ได้ เฮ้ยซ้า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 ย ซ้ายมีตัวอยู่หน้าผา
The shadow will soon spread.
เกาะทองหนึ่งตัว เอามาสู้อยู่งั้นงั้น
I'm going there.
ตัวหนีขึ้นมาเติมเลือด
There's danger nearby.
<laughs> โอ้โห
Let the storm of metal rage. The time has come. Take this. Not enough magnetism.
หลบ ไอ้เหี้ยบอกว่าสู้กับเทพอีกเหรอ เฮ้ย ไอ้เทพมังกรอีกแล้ว มา มาล้มซะไอ้เจ้ามังกร อืมเรียบร้อยมังกรประทีป <laughs> รู้สึกมันต้องได้แชมป์ไง อะ